คลิปนี้หน่อยจะมาสอนวิธีเย็บกระดุมติดเสื้อเอาไว้ใช้งานกันนะคะทุกคน สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์เป็นครั้งแรกหน่อยก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ ช่องของประภัสสรสอนถักโครเชต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ เห็นเวลาที่หน่อย ลงคลิปในครั้งถัดไปจะได้มีการแจ้งเตือน และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะ พอเราทำกระดุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากระดุมมาเย็บติดกับ ตัวเสื้อของเรานะคะ หรือใครจะใช้เป็นแบบกระดุมสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วแต่ ว่าชอบแบบไหน อันนี้ หน่อยก็จะเป็นวิธีถ้าแบบเราไม่มีกระดุมสำเร็จ หรือเราไม่อยากจะซื้อ หรือเราอยากจะได้กระดุมที่เป็นสีเดียวกับตัวเสื้อของเรา เราก็สามารถถักกระดุมใช้เองได้เลยนะคะ พอถักเสร็จใช่ไหม เราก็เอามาร้อยกับเข็มนะคะ เพื่อจะมาเย็บ ติดกับตัวเสื้อของเรา ก็ติดเข้าไปตรงมุม นี้เลยนะคะ เย็บเข้าไปเลย เย็บให้เขาให้ติด จะเย็บยังไงก็ได้นะคะ ขอให้เขาได้ให้ติดอยู่กับตัวเสื้อ อันนี้ก็จะไม่ไม่เน้นก็แล้วแต่ เพราะว่ามันเป็นการแค่เย็บติดกระดุมเฉยๆ นะคะ ก็เย็บกลับไปกลับมาให้เขาอยู่ติดกับตัวเสื้อนะคะ แบบนี้ ในการเย็บกระดุม พอเย็บติดเขาแน่นเสร็จแล้วก็ตัดไหมเก็บได้เลยนะคะ ในการเย็บกระดุมก็ไม่มีอะไร แค่เย็บให้เขาอยู่นะคะ แบบนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำเป็นห่วงไว้สำหรับคล้องกระดุมนะคะ เวลาเราใส่เราก็จะได้คล้อง กระดุมให้อยู่ได้
ดูคลิปจบแล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถแชร์เก็บไว้ดูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สนใจสินค้างานถักสามารถสั่งถักได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค หน่อยงานถักโครเชต์วงศาลาสร้างเงินล้านนะคะ สามารถทักแชทเข้าไปได้เลยค่ะ และฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์เพจหน่อยงานถักโครเชต์วงศาลาสร้างเงินล้านไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ